สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับมวยไทย7สีครับแข่งขันกันที่เวทีมวยสนามส่งห้องส่งช่อง7สีเริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่าย 2 ครึ่ง แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมกันในเวลาบ่าย 2 ครึ่งเช่นกันนะครับแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดติดตาม ช่องทีเด็ดมวยไทย7สีเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปการหาข้อมูลของทีมงานด้วยขอบคุณครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับมวยรอบปนเสือครั้งที่ 24 รอบ 8 คนสุดท้ายสาย B คู่แรกนะครับระหว่างอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์กับแคมรูนสิทธิ์ลมหนาวต่อยกันพิกัด 112 ปอนด์เหมือนเดิม อนันตชัยนะครับนักมวยฟอร์มสดจากยะลาซ้อมลานาวอเตอร์ไซค์อายุ 19 สูง 170 เป็นมวยเข่านะครับประเภทอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกสลับนะครับ ฟอร์มสดมากครับ 7-8 ไฟหลังชนะรวดล่าสุดนะครับชนะคะแนนราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5 แล้วก็ชนะคะแนนก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ในศึกมวยไทย7ในศึกมวยไทย7สีมวยรอบปูนเสือรอบแรกนะครับ2ไฟชนะรวด ส่วนคู่ชกแคมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับมวยระยองอายุเท่ากันครับ19 สูง 170 ซ้อมสิทธิ์ลมหนาวเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับมีหมัดมีศอกสลับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ฟอร์มสดเช่นกันนะครับ7-8 ไฟหลังยังไม่แพ้ใคร ล่าสุดก็ชนะคะแนนยอดชนะศึกกวยบางคอแหลม และก็ชนะคะแนนเงา ET ปตททองทวี ในศึกมวยไทย7สีนะครับมวยรอบปูนเสือรอบแรกชนะรวดมาเหมือนกัน สำหรับคู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงฟอร์มสดทั้งคู่นะครับฝีมือไม่ต่างกัน รูปร่างสูสี ผู้ชนะของเกมการแข่งขันผมมองไปที่แคมารูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับมองว่าจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยจะดีกว่าหน่อยๆแล้วก็อาวุธดูหลากหลายกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้าน อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์นะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดนะครับมวยรอบปูนเสือสายบีคู่ที่ 2 เพชรลุงโลดโชติบางแสนเจนกับพายพยัคฆ์สพพานารายต่อยกันพิกัด 112 ปอนด์เหมือนกันนะครับเพชรลุงโลดรุ่นพี่จากเพชรบูรณ์อายุ 19 สูง 170 ซ้อมวอสุขสันต์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนอกได้ในดีนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยก็ได้เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ได้วงในนะครับมีของคอเด้งตีมีหมัดมีศอกสลับกระดูกประสบการณ์ดีกว่านะครับล่าสุดเลยชนะน็อกยก2 AJ กกลมเกลียวในศึกมวยไทย7สีชนะคะแนนเงา ET ปตททองทวีแล้วก็แพ้คะแนน AJ กกลมเกลียวนะครับรอบแรกต่อยไป3ไฟชนะ2แพ้1ส่วนคู่ชกพายพยัคฆ์ทตพระพานาลายรุ่นน้องจากระยองซ้อมสพพานาลายอายุ16 สูง 167เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทบูดุดันนะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงทุกลูกลุ้นนับลุ้นน็อกได้รอบแรกฟอร์มสดฟอร์มดีมากนะครับต่อยไป2ไฟชนะทั้ง2ไฟครับ ก็มีชนะน็อกยก3ราชศักดิ์เกียรติบัว5นะครับแล้วก็ชนะคะแนนยามาลักกี้บันเทิงนะครับนี่ก็ฟอร์มสดชนะมาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแดงได้เก๋าได้กระดูกนะครับแต่ว่าจะอ่อนแอนนิดนึงส่วนน้ำเงินได้กระดูกประสบการณ์เป็นรองนะครับแต่ว่าได้ลูกหนักลูกแรงลูกแข็งแรงผู้ชนะของคู่นี้นะครับผมมองไปที่ เพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่ารูปร่างได้เปรียบนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของพายพยัคฆ์ทตพระพานาลายไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่3ของการถ่ายทอดสดนะครับแสนวลิตเบนซ์พระราม2เจอกับดาบดำปตททองทวีคู่นี้ต่อยกันพิกัด125 ปอนด์ แสนวลิตนะครับนักมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมสอประสบโชคอายุ21 สูง170เป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกระดูกมวยดีนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงในมีปั้มตีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมแต่ว่าก็จะมีจุดอ่อนตรงเป็นมวยที่ประเภทถ้าทนอดทนไม่ค่อยดีโดนหนักๆแรงๆไม่ค่อยได้ ฟอร์มล่าสุดเสมอกับจอร์จพลันชัยที่ศึกท่อน้ำไทยและดำเนินแบบน่าชนะนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนปูสวงในศึกมวยดีวิถีไทย ส่วนดาบดำปตททองทวีรุ่นพี่จาก101อายุ25สูง115ซ้อมเพชรสมนึกเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงเป็นประเภทบูดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีแรงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกอันตรายล่าสุด ชนะคะแนนลุงเพชรเพชรเจริญในศึกมวยไทย7สี13 เมษายน68ต่อย125 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยในศึกมวยมันวันศุกร์124 ปอนด์ แดงได้สดน้ำเงินได้เก๋าจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมืออยู่ที่แสนวลิตนะครับส่วนดาบดำจะได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงผู้ชนะคู่นี้ผมมองไปที่แสนวลิตเบนซ์พระราม2นะครับแสนวลิตเบนซ์พระราม2เข้าก่อนได้เปรียบนะครับน่าจะไปก่อนนะครับแล้วค่อยออกตัวเอาหรืออาจจะม้วนเดียวจบก็ได้ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกโอกาสเป็นผู้ชนะมีค่อนข้างสูงครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของช่องเราก่อนนะครับ มวยพักยก24มวยพักยกราคาสนามมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาเปิดในสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีนะครับเปิดทุกวันให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์การบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยก24สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py24 นะครับ @py24 มวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากไว้ด้วยผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราขอบคุณครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกนะครับมวยไทย7สีสัปดาห์นี้เป็นการรีแมตช์กันระหว่าง9กรัตสอเทียนโพเจนกับดวน1ชูทางด่วนในพิกัด140 ปอนด์นะครับเจ้าก้าวกลัดนักมวยจากกระบี่อายุ18สูง173ซ้อมสวนน้ำทานคีรีเป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าแต่ว่าออกแนวมวยเข่าครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเดินได้ถอยเป็นเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในขวาคอล็อกลัดเด้งตีดีนะครับปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับเคยชนะมา ล่าสุดก็ชนะคะแนนด่วน1ชูทางด่วนที่สุราษฎร์เมื่อวันที่29 เมษายน68ต่อย140 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้ในศึกท่อน้ำไทยนะครับ ที่ศึกท่อน้ำไทย ส่วนด่วนหนึ่งชูทางด่วนนักมวยกาฬสินธุ์แต่ว่าไปซ้อมที่อุบลนะครับอยู่กับค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์อายุ 20 สูง 175 เป็นมวยขวารูปร่างสูงใหญ่ยาวประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นมีทั้งนอกมีทั้งในดักเตะขวาต่อยขวาก็ได้เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ได้ในปั้มตีดี กระดูกประสบการณ์สูงล่าสุดแพ้คะแนน9กระดาษสอเทียนโพที่สุราษฎร์แล้วก็ชนะคะแนนแสนแห่งสิทธิ์1อุบลที่ศึกท่อน้ำไทยนะครับ สำหรับผู้ชนะของคู่นี้นะครับผมมองไปที่9กระดาษสอเทียนโพเคยชนะมาแล้วผมมองว่านะครับท้ายๆปลายๆนะครับหน้าเสือเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมไม่เป็นรองนะครับจะเอาชนะด่วนหนึ่งชูทางด่วนไปได้นะครับ และปิดท้ายกันที่ 3 ตัวคัด 3 ตัวชอบศึกมวยไทย7สีสัปดาห์นี้นะครับเป็น ผม ชอบไปที่ตัวแรกนะครับแคมเมรูสิทธิ์ลมหนาวมองว่าหลากหลายกว่านะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ชอบที่เพชรลุงโลดโชติบางแสนนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าใหญ่กว่า ตัวสุดท้ายชอบไปที่แสนวิลิต เบนซ์พระราม2นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าเข้าก่อนได้เปรียบไปก่อนแน่นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทย7สีเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ